ครับเรียนเชิญท่าน
ที่ห้องประชุมโกมุตชั้น สี่ อาคารเรียนและปฏิบัติการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี แถลงข่าวค้นพบผึ้งหยาดอำพันภูจอง ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เป็นผึ้งสายพันธุ์ใหม่ของโลกชนิดใหม่ โดยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่อาจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ พร้อมด้วยอาจารย์ท่านอื่นในสาขาวิชาชีววิทยา และนักศึกษาผู้ช่วยวิจัยกำลังสำรวจพื้นที่ในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ในเรื่องของแมงมุมฝาปิดโบราณ ในบริเวณทางลาดเข้าสู่แก่งกะเลา ก็สังเกตเห็นท่อสีเหลืองๆยื่นออกมาจากผาดิน ลักษณะเหมือนเป็นยางไม้ และพบว่ามีผึ้งโผล่หน้าออกมา จากนั้นก็เริ่มหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ต่อมาได้เดินทางกลับไปสำรวจภูจองนายอยอีกครั้ง เพื่อจะให้ได้ตัวผึ้งเป็นๆกลับมาศึกษาในห้องปฏิบัติการ ดอกเตอร์ประพันธ์ไตรยสุทธิ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดเผยว่า จากการสำรวจของทีมวิจัยจากสาขาวิชาชีววิทยา มากกว่า ยี่สิบสี่ ครั้ง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย โดยเฉพาะบริเวณพลานป่าชาติ ที่พบผึ้งหลายชนิดทำมาหากินในเขตนี้ทีมวิจัยไม่พบผึ้งตามบริเวณดอกไม้ แต่พบรังผึ้งเท่านั้น และจากการใช้เวลาตรวจสอบมากกว่า สอง ปี ด้วยการทบทวนเอกสารวิชาการ ฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และนักชีววิทยาทั่วโลก จึงสรุปได้ว่าผึ้งที่พบที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เป็นผึ้งชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยมีรายงานมาก่อน โดยทีมผู้ค้นพบให้ชื่อตามภาษาไทยว่าผึ้งหยาดอำพันภูจอง ซึ่งคำว่าภูจองมาจากชื่ออุทยานแห่งชาติภูจองนายอย จังหวัดอุบลราชธานี ที่เป็นสถานที่พบผึ้งชนิดนี้เป็นครั้งแรก สำหรับผึ้งหยาดอำพันภูจองมีลักษณะอาศัยอยู่ในรังบนผาดิน จะใช้ยางไม้ในการสร้างรังและปากทางเข้ารัง โดยเฉพาะยางต้นเหียง หรือยางเหียงที่เกิดขึ้นในป่าเต็งรังมีมากในอุทยานแห่งชาติภูจอง ตอนที่ทีมวิจัยเจอรังผึ้ง เป็นช่วงที่แสงแดดส่องกระทบรังผึ้ง มีสีเหลืองอำพันระยิบระยับเพศเมียจะมีเหล็กในใช้สำหรับป้องกันตัว ซึ่งมีพิษอยู่เล็กน้อยสามารถต่อยได้หลายครั้ง ต่างจากผึ้งพันธุ์ที่ให้น้ำหวานที่จะต่อยครั้งเดียวแล้วผึ้งจะตายไป เนื่องจากสลัดเหล็กในออกไม่ได้ ปกติผึ้งหยาดอำพันภูจองจะไม่ต่อยคน หากไม่ถูกรบกวนมากจนเกินไป ขณะที่เพศผู้หลังจากออกจากดักแด้จะมีบทบาทเฉพาะการสืบพันธุ์กับเพศเมีย จากนั้นก็จะตายไป ในรังหนึ่งของผึ้งหยาดอำพันภูจอง จึงมีเฉพาะผึ้งเพศเมียเพียงตัวเดียว ที่ทำหน้าที่ทุกอย่างตั้งแต่สร้างรัง วางไข่และออกหาอาหารให้กับลูก ผึ้งหยาดอำพันภูจอง เป็นผึ้งเฉพาะถิ่นในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย และพบได้เพียงที่เดียวเท่านั้นบนโลกนี้
ไม้ในช่วงต่างๆก็พยายาม survey กัน แล้วก็จากการศึกษาเนี่ยเรา